อยากรู้รายละเอียดว่าเพลงเนี่ยเราแต่งเองทั้งหมดเลยไหมคะหรือว่ามีคนมาเกา
คือ คือตัวเพลงนี้เนี่ยด้วยคอนเซปต์เนี่ยคือไว้นานมากๆแต่ว่าก็ได้น้องน้ำตาล มาช่วยกันแต่งด้วยแต่ว่าหลักๆเป็นน้องน้ำตาลนะผมก็จะเป็นคนที่แบบคอยตบเข้าเสมอว่า ให้มันเนื้อเพลงเป็นแนวยังไงดีเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปคือเพลงเนี่ยอยากได้เพลงเอาไว้ขอแต่งงาน ก็เพื่อให้เหมาะกับงานนี้แหละ แล้วก็เหมือน ต้องบอกว่าทั้งน้องน้ำตาลแล้วก็น้องคอปเตอร์เนี่ยครับช่วยทำเพลงออกมาได้ perfect มากๆก็เสียดายที่ทั้งสองคนไม่ได้มาด้วยเพราะว่าเขาติดแคมป์ แบบต้องไปค่ายนักแต่งเพลงของเขาก็เลยไม่ได้เจอกันวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ
เพลงนี้ใช้เวลา2 ปี คือ 100%ไหมคะที่เราแต่งเองทั้งหมด
คือไอ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วง gap ว่างที่ปล่อยอัลบั้มที่แล้วจนถึงอัลบั้มนี้ครับผมแต่ว่าตัวเพลงนี้เนี่ยพอได้น้องน้ำตาลมาพูดคุยตั้งแต่ตอนประมาณช่วงต้นปีครับ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบเห็นภาพมากขึ้นเรื่อยๆจนเสร็จสิ้นภายในวันนี้ครับแต่ว่าตัวเพลงนี้เสร็จน่าจะประมาณตั้งแต่ช่วงสิงหา ใช่ระหว่างนั้นก็จะเป็นช่วงแบบ MV ก็จะทำ MV
หลังจากที่เราพักเพลงไปก็คือช่วงที่เราคิด MV อะค่ะเป็นช่วงไหนเพราะว่า แฟนคลับนี่ก็คือแบบว่า อยากรู้มากเลยว่าแบบว่าช่วงไหนที่เอาแบบแฟนเรามา ใน MV
อ๋อครับผมคือ
ใช่
ด้วยความเรื่องมิวสิกวิดีโอเนี่ยตอนแรกเนี่ยทางทีมผมเองนะครับผม ก็หาทีมทำมาหลายทีมมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอย่างของทีมน้องกิตเนี่ยเป็นทีมที่เราเคยทำงานด้วยเรารู้สึกว่าชอบใน เขาเรียกว่าวิธีการทำงานมากๆแล้วพอตอนที่เหมือน เสนอไปว่าเพลงประมาณนี้นะอยากได้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้สิ่งที่เขาคิดธีมมาให้อะมันถูกใจเรามากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่างั้นเราเอาตัวธีมนี้เนี่ย เอาธีมเรื่อง ไม่แน่ใจว่าบนเวทีน้องกิตได้พูดเรื่องเครื่องบินกระดาษหรือเปล่า ก็เอาตัวสัญลักษณ์เรื่องเครื่องบินกระดาษเนี่ยมาขยายต่อภายใน MV ครับผม
เห็นว่าเราก็ request พี่ตุลเอง ฉากในฉากบางฉาก ก็ไหลลื่นมีการเสริมเข้าไปยังไงบ้าง
ต้องบอกว่า
<laughs> เห็นแอบบอกว่ามีเสริมเข้าไปด้วยหลังจากที่แบบว่าเราบีฟกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมคือด้วย sequence การถ่ายทำเนี่ยมัน มีหลายซีนมากๆที่เกิดขึ้นมีทั้ง part เด็กมีทั้ง part ปัจจุบันก็เลยทำให้แบบอาจจะต้องใช้เวลาถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างกระชับมากๆครับผมแต่ว่าพอได้ตุนมาถ่ายด้วยก็สบายมากๆ relax ก็เหมือนใช้ชีวิตประจำวันเลย ก็เลยผ่านไปอย่างรวดเร็ว
อ่า
ครับ
มีซีนไหนที่เพิ่มที่นอกจากเหนือนอกนั้นไหมคะ
ผมว่าส่วนใหญ่ตัวอย่างของทางกิจนะครับผมจะชอบให้
บอก
improvise เอาเหมือนก็จะมีแค่ brief มาว่าประมาณนี้นะแล้วก็ที่เหลือก็ให้เล่นกันเลยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ improvise กันเองนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้คนนี้มา
ก็เป็นมิวสิกวิดีโอที่ perfect มากๆครับก็ดีใจมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนได้ดูแล้วก็จะประทับใจเหมือนกัน
หลายๆคนก็ถามว่าค่าตัวจ่ายยังไงครับ
จ่ายเป็นแหวนเมื่อกี้นะ
เขารู้แล้วใช่ไหมว่าตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าจ่ายเป็นแหวนใช่ไหมเราได้ให้ค่าตัวเขาเป็นแบบ
<laughs> โหตอนแรกคือเขาน่ารักมากๆเลยนะคือเขาก็มาแบบชิลๆของเขาเลยอะไร
อ่าฮะ อ่า
เพราะเราก็รู้ schedule เขาอยู่แล้วว่าแต่ละวันทำอะไรไงเราก็ล็อกคิวไว้ว่าอ่ะขอวันนี้ขอล็อกว่างๆไว้ให้หน่อยมาถ่าย MV ให้หน่อย
เอ็นดูเราคือจนง่ายอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นคนของเราเอง
<laughs>
ไอ้สุดท้ายแล้วฝากผลงานเพลงนี้ครับผมเพิ่งปล่อยวันนี้เลย
ได้ครับผมก็ขอฝากเพลง Absence นะครับช่องว่างหัวใจก็ปล่อยแล้วทุกแพลตฟอร์มเลยก็ฝากติดตามทั้งตัวเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยครับผมฝากกันด้วยนะครับ
โอเค
Welcome to Star Society.